ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล บทที่ 119 ในเย็นของวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา การฉุดช่วยนั้น เราจะต้องรู้ และเข้าใจ เข้าถึง บุคคลผู้ที่เราจะช่วย มีอะไรบ้างหรือเจ้าคะ ที่เราควรจะรู้จะเข้าใจในบุคคล ผู้นั้นดวงจิตนั้น ที่เราจะต้อง ฉุดช่วย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เราควรที่จะรู้ถึง เรื่องอะไรบ้างเป็นต้น นะเจ้าค่ะ ลูกจึงจะขอถึง พระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบาย ชี้เหตุให้ลูกได้เห็นว่า เราจะต้องรู้ต้องเข้าใจ บุคคลผู้ที่เราจะช่วย แบบไหนบ้าง เพื่อน้อมไปประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนตาม จะได้ฉุดช่วย ดวงจิตทั้งหลายได้พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงทำจิตให้สบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่น ชาร์จพลังเติมพลังแก่จิตของลูก จนจิตของลูกสว่างไสวก่อนเถิด แล้วจึงค่อยๆพิจารณาธรรม ตามเสียงธรรมที่ได้ยินได้ฟัง ดังต่อไปนี้ด้วยปัญญาอันรู้ตื่น แล้วลูกก็จะรู้จะเข้าใจว่า สิ่งใดบ้างที่เราจะต้อง รู้ต้องเข้าถึงดวงจิตทั้งหลาย ดวงจิตทั้งหลายที่เราจะฉุดช่วย เขาทั้งหลายมีอะไรบ้างที่เราจะต้อง ทำให้รู้ให้เข้าถึงเพื่อเราจะได้ เป็นผู้ฉุดช่วยที่สามารถฉุดช่วยได้ ทำหน้าที่แห่งการฉุดช่วยได้สำเร็จ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อลูกนั้น ได้ชาร์จพลังจนเต็มแล้วจงพิจารณาธรรม ทั้ง7ประการนี้ เพื่อจะได้รู้และเข้าใจ เข้าถึงการฉุดช่วย ว่าเราจะต้องรู้เขานั้นอย่างไรบ้าง ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงจำไว้เช่นนี้อย่างนี้ว่าการที่ลูกจะช่วย ดวงจิตใดดวงจิตหนึ่งนั้น ลูกจะต้องรู้วิสัย แห่งบุคคลผู้นั้นดวงจิตดวงนั้นเสียก่อนว่า ดวงจิตดวงนั้น มีลักษณะของจิตเป็นเช่นไร เป็นบุคคลผู้ที่ ไม่ชอบฟังไม่ชอบตามใคร ชอบคิดเองทำเองชอบเป็นผู้นำเอาตนเป็นใหญ่ ไม่ฟังใครเอียงนั้นหรือเปล่า หรือว่าดวงจิตดวงนั้น เป็นดวงจิตที่ สามารถบอกได้สอนได้ ดวงจิตดวงนั้น หากไปกับกลุ่มที่ไม่ดี ก็จะไม่ดีไปด้วย หากไปกับกลุ่มที่ดีก็จะดีไปด้วย เพราะไม่มีความเป็นผู้นำ อยู่ในตนไม่มีจุดยืนของตนที่ชัดเจน จึงคล้อยตามคนได้ง่าย เป็นลักษณะจิตเอียงนั้นหรือเปล่า หรือว่าดวงจิตดวงนั้นบุคคลผู้นั้น เป็นจิตที่มีจริตวิสัย เป็นลักษณะที่ดื้อด้านจนไม่อาจสอนได้บอกได้ มีอัตตาตัวตนมีมานะทิฏฐิ ที่แข็งกล้าเกินกว่าที่จะสั่งสอน และต่อให้สอนไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร บุคคลผู้นั้นไม่สามารถที่จะสอนจะบอกจะแก้ไขอะไรได้ อย่างนั้นหรือเปล่า ลูกจำเป็นที่จะต้องรู้ถึง จริตวิสัยความเป็นไปเป็นอยู่ของลักษณะ จิต ดวงนั้นบุคคลผู้นั้น ว่ามีวิสัยเป็นเช่นไร สิ่งนี้ก็สำคัญลูกเอ๋ย เมื่อลูกได้เห็นแล้วว่า จิตดวงนั้น มีจริตวิสัยเป็นเช่นไรเป็นแบบที่หนึ่ง เป็นแบบที่สองหรือแบบที่สาม ลูกก็จะได้รู้ว่า ลูกจะทำการช่วยเหลือ ฉุดช่วยต่อไปอย่างไร สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งลูกนั้นจะต้องทำให้รู้ให้เข้าใจถึงดวงจิตดวงนั้น เช่นนี้อย่างนี้เพื่อการฉุดช่วย ที่ได้ผลสำเร็จดี ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกนั้นจะต้องรู้ จะต้องเข้าใจถึงบุคคลผู้นั้นอย่างนี้ว่า บุคคลผู้นี้ดวงจิตดวงนี้นั้น มีกิเลสตัวใดโดดเด่นที่สุด มีลักษณะของ กิเลสคือความหลง เชื้อความหลงโดดเด่นที่สุด หรือความรักคือการที่มีเชื้อราคะนั้นโดดเด่นที่สุดหรือเปล่า หรือว่ามี ลักษณะวิสัย คือกิเลสตัว ความโลภนั้นครอบงำโดดเด่นที่สุดหรือเปล่า หรือว่ามีลักษณะ เชื้อกิเลสตัวความโกรธครอบงำโดดเด่นที่สุด ลูกจะต้องรู้ว่าบุคคลผู้นี้ มีกิเลสตัวใดโดดเด่นที่สุด เขานั้นมีสภาวธรรมแห่งกิเลสตัวใดชัดเจน หากว่ามีความหลงโดดเด่น ก็ให้รู้ว่าบุคคลผู้นี้ มีความหลงโดดเด่น หากมีความรักโดดเด่น ก็ให้รู้ว่าบุคคลผู้นี้มีเชื้อแห่งความรักโดดเด่น หากว่าบุคคลผู้นั้น มีความโลภละโมบโลภมากโดดเด่น ก็ให้รู้ว่าบุคคลผู้นั้น มีความโลภโดดเด่น บุคคลผู้นั้นมีความโกรธโดดเด่น ก็ให้รู้ว่ามีความโกรธโดดเด่นอยู่ จะต้องรู้ถึงเชื้อกิเลส ที่โดดเด่นที่มีอยู่ในจิตดวงนั้น เพื่อจะได้รู้เข้าใจ จิตดวงนั้นอย่างทะลุแจ่มแจ้ง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกทั้งหลายนั้นจะต้อง รู้ว่าบุคคลผู้นั้นนั้น มีวิบากกรรมหนักไปในทางด้านใด จะต้องรู้ว่าวิบากกรรม ที่บุคคลผู้นั้นเผชิญอยู่ คืออะไรบ้าง อย่างน้อยก็ต้องรู้บ้างก็ยังดี จะได้รู้ว่าเขานั้น ติดอยู่กับวิบากกรรมใด บททดสอบใดหนักอยู่เขาจะต้องแก้ไข อะไรอย่างไรบ้าง จะต้องรู้ถึง วิบากกรรมของบุคคลผู้นั้น นี่ก็คือสิ่งหนึ่ง ที่สำคัญที่ลูกทั้งหลาย จะต้องรู้เมื่อลูกจะเป็นผู้ฉุดช่วย ลูกจะได้ฉุดช่วยดวงจิตนั้นได้ เพราะรู้ว่าเขาติดอยู่กับอะไร ติดอยู่กับวิบากกรรมตัวไหน ต้องทำยังไงแก้ไขต่อไปได้ ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกนั้นจะต้องรู้ว่า บุคคลผู้นั้นดวงจิตดวงนั้นที่ลูกจะฉุดช่วยนั้น เขาได้มีการสร้างการสั่งสมบุญบารมีมามากน้อยเพียงใด เขานั้นมีอินทรีย์แก่กล้าพอที่จะบรรลุธรรมในระดับขั้นธรรมขั้นใด ในระดับใดของการเข้าถึงธรรม ลูกจะต้องรู้ ถึงบุญกุศลบารมีที่เขานั้นได้สร้างได้สั่งสมมา จะเป็น เหตุเป็นปัจจัยให้เขานั้นได้เข้าถึงธรรมได้หรือเปล่าและเข้าถึงธรรมได้ในระดับใดสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ลูกควรที่จะรู้ในตัวของบุคคลผู้ที่จะฉุดช่วยเขา ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกนั้น จะต้องรู้ว่า บุคคลผู้นั้น เติบโตมาเช่นไร อยู่ในสังคมแบบไหน มีการถูกเลี้ยงดูมาเช่นไร เช่นการเกิดอยู่ในชนกลุ่มใดเกิดอยู่ในดินแดนแห่งไหนและวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง เขามีพื้นฐานการดำเนินชีวิตมาแบบไหน อยู่ในชนชั้นวรรณะระดับใด เขานั้นมีประเพณีความเชื่อ ความนับถือ การทำมาปฏิบัติมาตามรูปแบบใดแบบไหนบ้าง ลูกจะต้องรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ อย่างกระจ่างแจ้งด้วย เพื่อลูกจะได้รู้ว่า ลูกนั้นจะต่อยอดธรรมแก่เขาผู้นั้นอย่างไรดี สิ่งนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเช่นเดียวกัน ในการที่จะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ต่อไปทำในประการที่6ลูกจะต้องรู้ว่า บุคคลผู้นั้นดวงจิตดวงนั้น ที่ลูกจะฉุดช่วยจะช่วยเหลือเขานั้น เขามีความปรารถนาอะไรบ้าง เช่นถ้าหากว่าเขามีความปรารถนาเพียงแค่ให้ชีวิตเป็นสุขบ้าง หรือเขาอาจจะปรารถนาให้ได้มาด้วย มนุษย์สมบัติได้มาด้วยสวรรค์สมบัติ ลูกก็จะต้องรู้ว่า สิ่งที่เขาปรารถนาคืออะไร ลูกจะต้องรู้ว่า สิ่งที่เขาปรารถนาคือปรารถนาถึงนิพพานเลยแล้วหรือเปล่า คือต้องรู้ด้วย ว่าเขานั้นปรารถนาสิ่งใด สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญลูก เพราะคนเราและดวงจิตทั้งหลายนั้น ย่อมมีความปรารถนาที่แตกต่างกันไป แม้จะปรารถนาได้ดีเหมือนกันก็ตาม แม้จะมีความดีที่สูงสุดคือพระนิพพานที่ควรจะไปให้ถึงก็ตามแต่บางคนบางกลุ่มดวงจิตเขาก็ยังไม่อาจที่จะเข้าใจและเข้าถึงตรงนั้นได้ เขาจึงปรารถนาเพียงแค่เป็นมนุษย์ผู้มีสมบัติ มนุษย์ผู้อยู่เย็นเป็นสุข มนุษย์ผู้มีชีวิตที่เป็นสุข มีความสุขความเจริญในชีวิต บางคนจึงปรารถนาไปเพียงแค่สวรรค์เท่านั้น บางคน ปรารถนาเพียงเท่านี้เพราะเขารู้และเข้าใจเพียงเท่านี้ ภูมิธรรมเขาถึงเพียงเท่านี้ หากลูกไปชี้นิพพานแก่เขาแล้วนั้น เขาอาจยังไม่รู้ไม่เข้าใจ จึงควรแก่การที่จะต้องรู้ว่า บุคคลผู้นั้นปรารถนาสิ่งใดด้วย ต่อไปทำในประการที่7ลูกนั้นจะต้องรู้ว่า ควรที่จะให้ธรรมใดแก่บุคคลผู้นี้ดวงจิตดวงนี้ ควรที่จะแสดงธรรมแบบไหน ควรที่จะให้ธรรมแบบไหน ให้ธรรมในระดับใดแก่บุคคลผู้นี้ และควรที่จะรู้ว่า จะต้องให้ธรรมเหล่านี้ในเวลาใดในช่วงเวลาไหนจึงจะเหมาะสม เราควรที่จะเป็นหมอ ที่รู้ว่าจะต้องจ่ายยาคนไข้อย่างไร จะต้องจ่ายยาอะไรบ้างจึงจะตรงกับโลก เราควรที่จะรู้วิธีในการเลือกเฟ้นธรรมในระดับธรรมหรือในหมวดหมู่ธรรมที่เหมาะแก่บุคคลผู้นั้นควรจะรู้ว่าบุคคลผู้นี้สอนตรงได้หรือว่าสอนอ้อมได้ เราควรที่จะรอบรู้สิ่งเหล่านี้ควรจะรู้ในกาลเวลา หากบางคนยังไม่ถึงเวลาจะเข้าใจ เรื่องนี้สิ่งนี้ก็ยังไม่ต้องบอกอะไร ถึงแม้จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าก็ตาม และบางคนก็ควรบอกธรรมนั้นแต่ควรเป็นสถานที่ที่ดีที่เหมาะสมจึงควรแก่การแนะนำฉะนั้นให้รู้ธรรมที่จะเลือกเฟ้นในการฉุดช่วยในระดับธรรมต่างๆในรูปแบบของการสอน ให้รู้จักเลือกเฟ้น กาลและเวลาสถานที่ที่เหมาะสมรู้กาลเทศะในการที่จะฉุดช่วยผู้คนทั้งหลาย ลูกจึงจะฉุดช่วย ดวงจิตทั้งหลายเหล่านี้ได้ เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกก็ลองพิจารณาธรรมเหล่านี้ดูเถิด แล้วลูกจะรู้จะเข้าใจว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่ลูกจะต้อง เข้าถึงการ รู้จริตวิสัยแห่งดวงจิตทั้งหลาย ว่ามีสภาวธรรมเป็นเช่นไร เป็นผู้นำเป็นผู้ตามเป็นผู้ที่พาก็ไม่ตามอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นบุคคลผู้มีกิเลสตัวใดหนาที่สุดโดดเด่นที่สุดเชื้อตัวไหนของกิเลสในกิเลสทั้งสี่ตัวนี้คือความหลงความรักความโลภและความโกรธ ลูกทั้งหลายจะต้อง รู้ว่าบุคคลผู้นี้นั้นมีวิบากกรรมมาในด้านใดมากสุดชัดเจนโดดเด่นสุด ลูกจะต้องรู้ว่าบุคคลผู้นี้ได้สร้างได้สั่งสมคุณงามความดีมามากน้อยเพียงใดมีอินทรีย์แก่กล้าพอที่จะบรรลุธรรมได้ในระดับใดบ้าง ลูกนั้นจะต้องรู้ว่า บุคคลผู้นี้เติบโตมาเช่นไร อยู่ในพื้นที่แบบไหน เป็นสังคมแบบไหน แล้วก็มีการใช้ชีวิตมาอย่างไรที่นั่นมีประเพณีแห่งการดำเนินชีวิตการสร้างคุณงามความดีมาในรูปแบบใด ตามวิถีชีวิตแห่งชุมชนนั้นในที่นั้น เพื่อต่อยอดความดีแก่เขาได้ดีได้ถูกต้อง และลูกนั้น จะต้องรู้ว่าบุคคลผู้นั้นมีความปรารถนาอย่างไรปรารถนาสิ่งใดความดีในระดับไหน จะต้องรู้ว่า ควรที่จะเลือกเฟ้นธรรมในระดับใดธรรมข้อไหน จะสอนแบบไหนสอนตรงหรือสอนอ้อม จะต้องรู้กาลและเวลารู้กาลเทศะในการสอนผู้คนฉุดช่วยผู้คนด้วย จึงจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ลูกฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายได้บุคคลผู้จะฉุดช่วยผู้อื่นจึงมีความจำเป็นที่จะเข้าถึงผู้อื่นด้วยธรรมทั้ง7ประการนี้แล้วการฉุดช่วยก็จะประสบความสำเร็จ อย่างสูงสุด เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ เมื่อลูกได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ลูกก็พอจะเข้าใจแล้วว่าการที่เราจะเป็นผู้ฉุดช่วยที่ประสบความสำเร็จ เราจะต้องรู้และเข้าใจเข้าถึงดวงจิตบุคคลผู้ที่เราจะช่วยด้วยธรรมทั้ง7ประการคือ ประการที่1จะต้องรู้จริตวิสัยแห่งจิตดวงนั้นว่าเขาเป็นลักษณะจิตที่เป็นผู้นำเป็นผู้ตามหรือดื้อด้านจนสอนไปก็ไม่ตาม สอนไม่ได้บอกไม่ได้ ประการที่สองคือเราจะต้องรู้ว่าบุคคลผู้นั้นมีกิเลสตัวไหนโดดเด่นมากที่สุด ประการที่สามคือเราจะต้องรู้ว่าบุคคลผู้นั้นมีวิบากกรรมด้านใดชัดเจนที่สุด ประการที่สี่คือเราจะต้องรู้ว่าบุคคลผู้นั้นได้สั่งสมบุญบารมีมามากน้อยเพียงใดมีอินทรีย์แก่กล้าพอที่จะเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมในระดับใดบ้าง ประการที่ห้าคือ เราจะต้องรู้ว่าบุคคลผู้นั้นมีการเติบโตมาในสังคมในชุมชนมีวิถีชีวิตประเพณีเริ่มแรกมาแบบไหนเติบโตมาอย่างไรทำความดีมาแบบไหนและจะต้องเชื่อมต่อความดีให้เขาอย่างไร ประการที่หกคือเราจะต้องรู้ถึงความปรารถนาของบุคคลผู้นั้นดวงจิตดวงนั้นว่าปรารถนาความดีในระดับใด ประการที่7คือเราจะต้องรู้ว่าเราจะเลือกเฟ้นธรรมหมวดใด ระดับใดและสอนบุคคลผู้นั้นดวงจิตนั้นด้วยวิธีใดสอนตรงหรือสอนอ้อม และรู้กาลเวลารู้กาลเทศะในการที่จะฉุดช่วยดวงจิตดวงนั้น เมื่อถึงเหตุถึงปัจจัย ลูกพอจะเข้าใจถึงธรรมทั้ง7ประการนี้อย่างกระจ่างแจ้งแล้วพระพุทธเจ้าค่ะแต่สิ่งที่ลูกสงสัยมีอีกประการหนึ่งคือว่า เราจะต้องทำอย่างไรหรือเจ้าคะ เราจะได้เป็นผู้รู้ธรรมทั้ง7ประการนี้ จะได้ฉุดช่วยดวงจิตอื่นได้นะเจ้าค่ะ
เดชแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การที่เราจะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายนั้น ย่อมแน่นอนละลูก ว่าเราจะต้องทำตนให้เข้าถึงธรรมเจ็ดประการนี้ และเป็นธรรมดาว่าการที่บุคคลคนหนึ่ง จะเข้าถึงธรรมทั้งเจ็ดประการนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การที่เราได้ฝึกฝนตนดีแล้ว จนถึงพร้อมแล้ว คู่ควรและแก่การที่จะฉุดช่วยผู้อื่น เราก็จะต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่แล้วบ้าง จะต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วบ้าง จะต้องมีสติมีปัญญารอบรู้เข้าถึงธรรมเหล่านี้อยู่แล้วบ้าง โดยเป็นพื้นฐานของบุคคลผู้ที่ ได้ฝึกฝนตนมาดีแล้วย่อมจะรู้บ้างเป็นธรรมดา และการที่จะรู้อย่างแจ่มแจ้งก็แน่นอนล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ว่าเราจะต้องรู้ได้ด้วยการที่เราจะต้องมีญาณอย่างรู้ รู้ทายใจผู้อื่นรู้ระลึกชาติได้ เราจะต้อง มีญาณอย่างรู้รู้อินทรีย์แก่กล้าแห่งจิตทั้งหลายรู้วิธีโน้มเอียงความสนใจของจิตทั้งหลายให้เข้าสู่การฟังในสิ่งที่เราชี้ทางบอกทาง แก่เขาผู้นั้น จำเป็นละลูก ที่เราจะต้องมีญาณอย่างรู้เหล่านี้ เพียงแต่แต่ละคนอาจจะมากจะน้อยตามระดับบารมีที่บำเพ็ญมา นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ลูกเข้าถึงธรรมเจ็ดประการนี้ แต่ถ้าหากว่าลูกไม่ได้มีญาณอย่างรู้ ก็จงใช้ปัญญาใช้ประสบการณ์ของตนจากการบำเพ็ญฝึกฝนตนมา จงใช้สิ่งนี้พิจารณาตรึกตรอง ด้วยความนิ่งเฉยด้วยปัญญาอันรู้ตื่นจะบอกแก่ลูกเองล่ะ ว่าแต่ละคนนั้นมีลักษณะวิสัยเป็นเช่นไร และใช้เวลานานหน่อย ในการที่จะรู้จักแต่ละคน ฉะนั้นถ้าเราไม่มีญาณรู้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยละลูก การที่บุคคลคนหนึ่งจะรู้ว่าบุคคลอีกคนหนึ่งมีปกติเป็นเช่นไรนั้น ย่อมเป็นธรรมดาละลูก ว่าจะต้องใช้เวลา ลูกเอ๋ย ฉะนั้นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ จะเป็นสิ่งที่ค่อยๆชี้บอกกับลูก ว่าบุคคลผู้นั้นเป็นเช่นไรเป็นอย่างไร และลูก ก็ค่อยๆสอนกันไปบอกกันไปช่วยเหลือกันไป เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปทั้งผู้ช่วยและผู้ถูกช่วย และค่อยๆนำทางกันไปในที่สุด ลูกก็จะสามารถ พากันไปถึงฝั่งแห่งทะเลทุกข์ได้เองนั่นล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้ บ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าทุกอย่างก็จะต้อง ใช้เวลา และถ้าหากว่าเรา มีญาณรู้ก็จะเป็นเครื่องช่วยแต่ถ้าไม่มีญาณรู้ก็ใช้ประสบการณ์ใช้เวลาในการค่อยๆเรียนรู้ เพราะปกติแล้วดวงจิตที่บำเพ็ญดีแล้วก็ย่อมจะมีประสบการณ์ที่ดีที่จะทำให้ตนสามารถอ่านจิตอ่าน ลักษณะวิสัยและมองคนออกลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย จงทำตนให้เข้าถึงการเป็นผู้รู้เถิด การที่เราเป็นผู้รู้แล้วผู้ตื่นแล้วผู้เบิกบานแล้ว เราย่อมมองเห็นจิตทั้งหลาย ได้เข้าใจรู้ตามความเป็นจริง ดังที่ ผู้เป็นบิดามารดาย่อมรู้วิสัยแห่งลูกของตนได้เป็นอย่างดี เพราะตนเป็นผู้ให้กำเนิดก่อเกิดมา ผู้เป็นบิดามารดา ย่อมรู้ย่อมเข้าใจถึงจริตวิสัยแห่งลูกของตนแต่ละคน ผู้เป็นอาจารย์ ผู้ที่เป็นอาจารย์ที่บำเพ็ญดีแล้วเข้าถึงธรรมแล้ว รู้ตื่นแล้วก็เช่นเดียวกันละลูก ย่อมจะรู้ดีว่า ศิษย์ของตนแต่ละคนนั้นเป็นเช่นไร บุคคลทั้งหลายมีสภาวธรรมของจิตแต่ละดวงเป็นอย่างไร ย่อมจะสามารถเข้าถึงธรรมทั้ง7ประการและย่อมสามารถฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายได้มากมายเช่นนี้ละพระพุทธเจ้าน้อย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจกระจ่างแจ้งถึงธรรมบทนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน ลูกจะน้อมธรรมนี้แสดงลงสู่โลก ชี้ทางแก่ดวงจิตทั้งหลาย ได้เข้าใจและรู้วิธีในการฉุดช่วยดวงจิตอื่น พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ